วันนี้หว่านหญ้าให้วัวกันค่ะเพื่อนๆ หญ้าลูซี่นะคะ ซื้อมาหนึ่งกิโลไม่รู้จะพอหรือเปล่านะคะ ไหนขอดูเม็ดหญ้าหน่อยสิ นี่นะคะเพื่อนๆ หญ้าพันธุ์ลูซี่ หว่านไว้ให้วัวค่ะ กิโล ไม่รู้จะพอไหมนะคะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวก็ ค่อยไปซื้อมาเพิ่มนะคะเพื่อนๆ นี่คือเมล็ดหญ้าของเรานะคะ เราก็จะไถแค่ ครึ่งหนึ่งของแปลง พื้นที่ว่างข้างบ้านนะคะ เราจะไม่ไถหมดเนาะ เราจะปลูกแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วนู่นก็ใกล้ๆนู่นก็จะเป็นหญ้าที่เคยวางไว้นะคะ ไว้ อ่าบริเวณที่เราแบ่งไว้ให้น้องวัวได้เดินเล่นออกกำลังกายบ้างนะคะ ในช่วงที่ เราทำนานะคะ ป้องกันไม่ให้วัว อ่า เขาเรียกว่าไงคะ ให้วัวได้ออกกำลังกายนะคะ จะไม่อยู่แต่ในคอกนะคะ เดี๋ยว